อน เจ็บหลังเนาะ เจ็บโซนไหนพี่ เจ็บตรงนี้ โอเค โอเค เป็นคือเจ็บมานานแล้วยัง
แต่ก่อนที่ประมาณ
ครับ
6-7 ปีก่อนที่เป็นอุบัติเหตุ
ครับ
ตอนนั้นทำ 10 ครั้งดีเลย ครั้งแรกที่ทำก็คือ
ครับ
จากเอี้ยวตัวไม่ได้แล้วคือเอี้ยวตัวได้แล้ว แล้วก็ทิ้งไป 7
ครับ
ปีแล้วค่ะ
7 ปี <laughs> แล้วก็กลับมาเนาะ แล้วครั้งนี้อาการคือมันหนักขนาดไหน มันหนัก
เวลาลุกขึ้นนะคะ เจ็บ ซึ่งปกติระยะเวลา 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยใช้เซเบรกแก้กล้ามเนื้อปกติถ้าเป็นมากๆกินเซเบรก
ลุกขึ้นเจ็บ ครับ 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 ครับ
5 วันก็ดี
ครับ
อยู่ได้ แล้วก็หรือไม่ก็ยารักษาปลายประสาท
ครับ
5 วัน
แล้วพอมันดีแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆใช่ไหม
ไปมาๆ
ครับ
แรกๆจนกระทั่ง 2 สัปดาห์ก่อนทั้งเซเบรกทั้งยารักษาปลายประสาท
ครับ ครับ อืม
ไม่ได้ผล
ไม่อยู่เนาะเอาไม่อยู่
ก็
ครับ
หมอเต้นี่แหละค่ะเพราะรู้ว่าลักษณะนี้คือร่างกายเรามันสร้างพังผืดมาเกาะ
เออ น่าจะมีพังผืดยึด
ใช่
ครับ มาสู้ๆพี่
ค่ะ
<laughs> แล้วแต่ตอนเนี้ย
พังผืด
สเกลความปวดมันปวดระดับไหน ถ้าปวดมากสุด 10มันอยู่ประมาณเท่าไหร่เอาก่อนกินยา ก่อนกินยา
โอ้แบบท้อใจเลยนอนแล้วพอจะบิดตัวไม่ได้
เหรอ
มันวนกลับไปเหมือนตอนแรก
ประมาณเหมือนตอนนั้นเลยสิ
ใช่พลิกตัวไม่ได้อ่ะ
โอเค พี่ต้นไปทำอะไรมา ขับรถเยอะใช่ไหม
หนึ่งขับรถด้วย อันที่สองไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ
อืม
ไปนวดหลังแรงไหม
อ๋อ โอเค โอเค อาจจะโดนหลัง
ใช่
เป็นไปได้
นวดกล้ามเนื้อเนี่ยแต่พอ
อ่าอ่าครับ อ่ะ ได้เดี๋ยวผมดูให้ สะโพกซ้ายขวาที่ลง
ทั้งสองข้าง
สองข้างเนาะ
เว้นเส้นกลาง
โอเค ได้พี่
ทั้งสองข้างเลย
โอเคครับ ก่อนหน้านี่พลิกไม่ได้เลยเนาะ
พลิกก็โอะโอะโอะ
ลุกลุกลุกก็เจ็บเนาะ
มันล้างหมด
อ่ะไหนพี่อีกทีสิอ่ะนอนพลิก ทุกทีคือพลิกยังไงก็เจ็บ
ปกติเนี่ยพอจะพลิกอย่างเงี้ยเนี่ยต้องอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ ต้องช้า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 
ต้องอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อย่างนี้เลยเพราะว่ามัน
เพราะมัน
มัน
ล็อกมันล็อกมันล็อกหมดเลย
แต่นี่อันเนี้ยโอเคขยับได้ละ
อันนี้ อันนี้ขยับง่ายขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือไม่ได้กินยามาอาทิตย์แล้วเนาะ
ไม่กินแล้วไม่กินไม่ได้กิน2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ แล้วก็ลุกอย่างนี้ก็ง่ายขึ้นแล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะ
โอเค
ขาดละ
เบาเบาขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละความรู้สึกเรา
ถ้า 10เบาขึ้น 7เลยค่ะ
7แล้วเนาะ
ใช่
แต่ครั้งเดียวไม่หมดพี่ เดี๋ยวค่อยมาทำ
เข้าใจ
แล้วมันก็จับอาการมันอาจจะเบาพักหนึ่งนะ แล้วมาครั้งที่สองมันก็ยืดขึ้น ครั้งที่สามก็ยืดขึ้นอย่างนี้เนาะ
ใช่
พอได้แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวผมทำสะบักให้พี่อีกหน่อยครับพอ
ได้
พี่ต้องยืดสิยืดเออเออ อันนี้ยืดยืดยืดแบบนี้สบายขึ้นไหม
สบายยืดได้
สบายแน่เนาะ
ได้ยืดได้
สบายขึ้นเนาะเออให้พี่ต้นพยายามยืดอย่างนี้นะ
ยืดได้จากเมื่อกี้ที่บอกว่ามันเอี้ยวไม่ได้เพราะหลังมันแข็ง
เออเออ เมื่อกี้ ใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยเอี้ยวได้
อันนี้เอี้ยวได้
เอี้ยวได้ ใช่
เอี้ยวได้ละแล้วก็ยืดตัวก็ได้เนาะเมื่อกี้จะยืดมันก็ยืดไม่ขึ้นเนาะ
ใช่ ยืดตัว ไม่ได้ เพราะว่าพังผืดมันรัดหมดหลัง
อืม อืมอืม
มันรัดหมดหลังเลยเอี้ยวไม่ได้
ดีละอันนี้อิสระ
โอเค
อิสระขึ้นแล้วเนาะพี่
ใช่ค่ะ
อ่ะดีครับเอาไว้เดือนหน้ามาอีกรอบนะพี่
ได้ เดือนหน้ามาอีกค่ะ
สู้ๆครับ
ทิ้งหมอเต้ไปหลายปีเลยค่ะต้องกลับมาแล้วเพราะว่ายาคลายกล้ามเนื้อเซเบกปกติถ้าเป็นทาน
<laughs> อืม อืม5 วัน
4-5 เดือนทาน5 วันก็ดีแต่นี่
อืมดีอันนี้เอาไม่อยู่แล้วเนาะเอาไม่อยู่
ไม่ได้เอาไม่อยู่แล้วก็ ยารักษาปลายประสาทอักเสบปกติถ้ากินตัวนี้5
อืม อืม
วันก็ได้
อืม
ทั้งสองตัวไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่แล้วเนาะ
เลยต้องกลับมาหาให้หมอเต้เคลียร์ให้
โอ้แต่ต้องใช้วิธีนี้แหละเพราะพังผืดมันแน่นมากพี่
ใช่ ใช่ใช่
สู้ๆนะครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ